รอบนี้นะคะเป็นวิเคราะห์ดวงดาวในรอบนี้เป็นรอบพิเศษนะคะสำหรับเดือนเป็นงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2564 นะคะ ดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้นะคะ ถึงจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆนะคะ แต่มีผลกระทบเหมือนกันนะคะ คุณภาพของดวงดาวของรอบนี้ถือว่าดีเกือบทุกดวงนะคะ
ก็คือทุกลัคนาเลยก็ว่าได้
ค่ะใช่ค่ะ
รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับเราเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงวิเคราะห์ดวงดาวเฉพาะกิจครับ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
ครับเอ๊ะพี่หน่อยครับช่วงนี้
ค่ะ
หลายท่านถามเข้ามาเยอะมากเลยครับว่าอาจารย์ไปไหนครับพี่หน่อย
ค่ะ บางท่านเฮ้ปกติเนี่ยวิเคราะห์ดวงดาวจะต้องมีอาจารย์นั่งอยู่ข้างตรงกลางนะคะ
อืม
รอบนี้เป็นรอบแบบเฉพาะกิจนะคะแต่ว่าเรายังวิเคราะห์ดวงดาวเป็นตัวเลขให้เหมือนเดิม
ครับ อ่า
เพราะว่าทางอาจารย์นะคะ ได้ไปบวชนะคะ เป็นพระตอนนี้นะคะ อยู่ที่ถ้ำบัวแดงนะคะ
ครับ
ลูกศิษย์ท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ทราบข่าวนะคะ หรือว่าทราบแล้วสามารถนะคะ ไปสนทนาธรรมกับท่านได้ที่ถ้ำบัวแดงจังหวัดชัยภูมิค่ะช่วงนี้ก็สามารถเดินทางไปได้ปกตินะคะ
อือฮึ ครับแต่ก็ต้องดูแลดูเรื่องเส้นทางกันนิดนึงเนาะเพราะว่าช่วงนี้มีน้ำท่วม
ค่ะ เพราะตอนนี้ หน้าฝนนะคะ
อืม
มีดินสไลด์ดินถล่ม แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะน้ำขัง
ครับจะว่าไปตรงกับที่อาจารย์ดูไว้เลยเนาะอืม
ค่ะ ไปดูได้นะคะ ช่วงที่อาจารย์ได้ดูดวงไว้นะคะว่าทำนายดวงล่วงหน้าเนี่ยเกี่ยวกับว่าฝนฟ้าเยอะน้ำท่วม
ครับ ครับ
ดินสไลด์อะไรเงี้ยลองเข้าไปดูได้นะคะ เพราะเรามีคลิปวิดีโอลงให้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวมาพูดเรื่องวิเคราะห์ดวงดาวในรอบนี้นะคะ
ครับผม
เป็นรอบพิเศษมากๆทางทีมงานนะคะ จัดทำขึ้นเป็นพิเศษ
อ่า
บางคนคิดว่าเอ๊ะเอาตัวเลขมาจากไหน
อาจารย์แนะนำไว้เรียบร้อยแล้ว
คืออาจารย์ได้ทำไว้ให้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะ
ครับ
เหลือแค่ว่ามีว่า
ยังไม่ได้อัด
อัดไม่ทันใช่ค่ะพอดีไปบวชก่อนนะคะเลยอัดไม่ทัน
<laughs> ครับ
ฉะนั้นก็จะเป็นหน้าที่เราสองคนนะคะที่จะทำหน้าที่วิเคราะห์ดวงดาวของเดือนตุลาคมนะคะ
อือฮึ ครับ
รอบนี้นะคะเป็นวิเคราะห์ดวงดาวในรอบนี้เป็นรอบพิเศษนะคะสำหรับเดือนเป็นงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2564 นะคะ จะเรียกได้ว่ามีคนถามเข้ามาเยอะแยะ ฉะนั้นเนี่ยเราจัดให้เลยนะคะ
อ่า ครับพี่หน่อยครับแล้วเดือนนี้มีดาวอะไรย้ายบ้างครับผม
ค่ะ เดือนวัน1ตุลาคมนี้นะคะ ก็เป็นวันแห่งความหวังแล้วก็วันที่
อือฮึ
18 ที่ผ่านมา 28 กันยายนก็จะมีดาวพฤหัสย้ายไปแล้ว
ครับ อ่า
ย้ายจริงๆแล้วไม่ได้ย้ายนะ คือมันเป็นการพักองศา แล้วเขาย้ายกลับไปอยู่ที่เข้าไปที่ราศีกุมนะคะคือกลับไปที่เดิม
อ่า ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเขาจะอยู่ที่ราศีกุมอยู่ประมาณ 1 เดือนเกือบ10 วัน
ครับผม
บางคนจะคิดว่าเอ๊ะดาวพฤหัสเป็นดาวบาปประเคราะห์ดวงใหญ่นะคะ ฉะนั้นจะมีผลกับทุกลัคนามากๆเลย แม้กระทั่ง แบงค์เนี่ยลัคนาพิจิกนะคะ
พิจิก
มีผลเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นเนี่ยลองไปดูคลิปย้อนหลังนะคะ ที่อาจารย์ได้ทำนายไว้แล้วนะคะว่าดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้นะคะ ถึงจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆนะคะ แต่มีผลกระทบเหมือนกันนะคะ ก็สามารถไปเช็คได้ นอกจากดาวพฤหัสแล้วยังมีดาวเสาร์ที่เป็นพักองศาด้วยนะคะ
อืม
อย่าลืมไปดูย้อนหลังเกี่ยวกับ อภิวัต
ครับ
พลวัตแล้วก็ปฏิวัติด้วยนะคะ
ปฏิวัติ ครับนอกจากดูคลิปแล้วครับพี่หน่อยแล้วเดือนนี้คุณภาพดวงดาวเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ สำหรับเดือนตุลาคมนี้นะคะ คุณภาพของดวงดาวนะคะ คุณภาพของดวงดาว วันที่ 1 ตุลาคมตรงกับวันศุกร์นะคะกำลังวันอยู่ที่ 21 หรือว่า
อ๋อ
ดาวศุกร์ก็คือวันศุกร์เนี่ยก็คือเลข 6 นั่นเองนะคะบางคนเนี่ยสามารถใช้เลขตัวนี้เป็นเลขนำทางไปด้วยได้นะคะ
ครับผม
คุณภาพของดวงดาวรอบนี้นะคะตนุลักษ์ก็คือดาวพระเสาร์นะคะจะเป็นตนุลักษ์นะคะ
ครับ
แล้วก็ตนุเศษก็คือดาวพระอาทิตย์ค่ะ แล้วก็ดาวจันทร์นะคะ เป็นเกษตราธิบดีก็คือเกษตราธิบดีคือหนักแน่นมั่นคงนะคะ
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยถือว่าคุณภาพของดวงดาวดีมากๆนะคะแล้วก็ดาวพระอังคารเป็นมหาจักรนะคะ
ครับ
มหาจักรคือการฟักตัวการซุ่มเงียบฉะนั้นเนี่ย
ก็คือพักตัวสู้เงียบ
ใช่
อืม
พักตัวให้เป็นใหญ่นะคะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่เป็นมหาจักรนี่ของดาวพระอังคารถือว่าดีมากนะคะ
อืม
แล้วก็ดาวพระพุธนะคะเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็มหาอุด
ครับ อ่า
นะคะ ฉะนั้นเนี่ยของดาวพุธนี่ถือว่าดีมากนะคะ
ดีมหาอุดนี่คือแบบ
มหาอุดนี่คือ
หนังเหนียวเลยเหรอครับพี่หน่อย
มหาก็คือใหญ่
ครับ
รวยเหมือนพระมหาเศรษฐี
อ๋อ
มหากษัตริย์ ฉะนั้นเนี่ยคือมหาอุดดีมากๆเลยนะคะกับเกษตราธิบดีนะคะ
ครับผม
แล้วก็ดาวพฤหัสนะคะ เป็นนิจอย่างที่ทราบว่า
อ่า
28 กันยายนที่ผ่านมานะคะ ดวงดาวของดาวพฤหัสได้ย้ายราศีคือพักองศาก็คือย้ายกลับมาที่เดิมเนี่ย
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นนิจก็จริง แต่มันจะส่งผลเหมือนกันนะคะ เป็นนิจก็คือว่าลดน้อยถอยลงนะคะ แล้วก็ดาวพระศุกร์นะคะ เป็นเกษตราธิบดีนะคะ ดาวพระราหูเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็เป็นนิจด้วยนะคะ
โอเค
ฉะนั้นเนี่ยคุณภาพของดวงดาวของรอบนี้ถือว่าดีเกือบทุกดวงนะคะ
ก็คือทุกลัคนาเลยก็ว่าได้
ค่ะใช่ค่ะ
ครับผมพี่หน่อยแล้วองศาดวงดาวรอบนี้เป็นยังไงบ้างครับ
องศาของดวงดาวนะคะ รอบนี้นะคะ บางท่านบอกว่า เอ๊ะ รอบนี้มีดาวไหนย้ายไปถึงองศาไหนแล้วพอ
อยากรู้
ดาวเสาร์พักองศา
<laughs> ครับ
ดาวพฤหัสย้ายราศีแต่คือพักองศานั่นเองนะคะ
ครับครับพี่หน่อยครับแล้วองศาของดวงดาวนี้รอบนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะรอบนี้นะคะ ดาวเดินวิปริต
นะ
วุ่นวายทั้งพักทั้งย้ายนะคะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูองศาของดวงดาวนะคะ ดาวพระอาทิตย์ก็คือเลข1 นะคะ
เลขหนึ่ง
อยู่ที่ 13.39 องศาค่ะ
ครับผม
ดาวพระจันทร์ก็คือเลข2นะคะ อยู่ที่ 13.28 องศาค่ะ
อ่า
ดาวพระอังคารนะคะ อยู่ที่ 16.49 องศาก็คือเลข3นะคะ แล้วก็ดาวพระพุธนะคะ เลข4 อยู่ที่ 7.01 อันนี้เพิ่งเข้าเหมือนเข้าเลยนะ
ครับ อืม
แล้วก็ดาวพฤหัสนะคะ เป็นการย้ายองศาหรือพักองศานะคะ อยู่ที่นะคะ 29.50 ก็คือเลข5นะคะ
ครับ
ดาวพระศุกร์นะคะ คือเลข6นะคะ
ครับ
27.48 องศาค่ะ
อ่า
ดาวพระเสาร์คือเลข7นะคะ 7.16 องศาค่ะ ดาวพระราหูคือเลข8นะคะ อยู่ที่ 9.30 องศาค่ะ แล้วก็ดาวพระเกตนะคะ คือเลข9ค่ะ 15.10 องศาค่ะ
ครับ
สุดท้ายค่ะ ดาวมฤตยู ท่านบอกว่ามฤตยูเนี่ยอยู่นานมากนะคะ แต่ละราศีเนี่ยสามารถอยู่ถึง
อ่า
7 ปี ฉะนั้นเนี่ยนะคะ ดาวมฤตยูรอบนี้พักองศามีผลกระทบเหมือนกัน ที่เขาบอกว่าท้องฟ้าปั่นป่วนหรือดาวปั่นป่วนอยู่ที่ดาวมฤตยู
ครับ
นะคะ ฉะนั้นเนี่ยดาวมฤตยูอยู่ที่ 26.28 องศาค่ะ
ฉะนั้นองศาดวงดาวนะครับหลายท่านก็อยากจะเอาไปใช้นะครับอยากจะเอาไปเป็นเลขนำทางก็สามารถทำได้เช่นกัน
โดยการที่เราดูคุณภาพของดวงดาวที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะ ว่าดาวอันไหนเป็นมหาจักรเป็นมหาอุด
ครับ
แล้วก็เป็นเกษตราธิบดีสามารถบางคนนะดูตรงเนี้ยคุณภาพดวงดาวเสร็จแล้วก็มาดูองศาดวงดาวใช้ตรงเนี้ยมาใช้ได้เหมือนกันเพราะองศาบางทีนะมีผลมาก
แค่นี้ก็จบแล้ว ผสมกันได้
เพราะมันก็มี2ตัวแล้วก็3ตัวนะคะ
ครับผม ครับผมและในตอนนี้นะครับก็มีหลายท่านนะครับทักเข้ามาหลังบ้านเยอะมากเลยครับว่าอยากจะดูดวง
ค่ะ
ช่วงอาจารย์ไม่อยู่อยากจะดูได้ไหมนะครับตอนนี้ทางเราและทีมงานนะครับก็มีการจัดแพ็กเกจนะครับนั่นก็คือแพ็กเกจรู้ดวงล่วงหน้าปี 2565 นะครับในราคาพิเศษนะ
ค่ะเพราะตอนนี้มันก็จะใกล้สิ้นปีแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้อาจารย์กฤษณะก็ไปบวชอยู่ก็คือเป็นพระกฤษณะ
ครับ
ช่วงที่รออาจารย์อยู่นะคะ เราสามารถจองคิวได้ล่วงหน้าก็คือรู้ดวงล่วงหน้าของปี 65 ไปด้วยนะคะ แพ็กเกจพิเศษก็คือมี2ราคา ราคาพิเศษให้สำหรับลูกค้าหรือว่าลูกศิษย์นะคะ ที่เคยจองไว้แล้วแพ็กเกจต่างๆของเรานะคะสามารถค่ะ
อ่า หรือท่านใดที่อยากจะดูก็ดูจองได้
จองได้เลยนะคะ ตอนนี้ ติดต่อไปที่ LINE @opendao นะคะ
แพ็กเกจนี้นะครับ 1 เดือนเท่านั้นนะครับ รับ 50 ท่านแรกนะครับ ก่อนวันที่ 31 ตุลานะครับ ท่านใดที่ทักก่อนนะครับ ก็มีสิทธิ์จองคิวก่อนนะครับ อย่าลืมทักไปที่
ค่ะ
LINE @opendao ครับ
หลังจากที่เราจะเข้าเปอร์เซ็นต์แต่ละลัคนาแล้วก็เลขนำทางนะคะ มีคำถามมากมายเลยว่าระหว่างราศีกับลัคนาบางคนยังดูไม่เป็นเลยว่าจะดูเป็นแบบราศีหรือลัคนาอันนี้นะคะ
ใช่
เราของอาจารย์นี่นะคะ ใช้ดูเป็นแบบลัคนาโดยใช้นะคะ วันที่เกิดเดือนเกิด ปีพศเกิด แล้วก็เวลาเกิดกับจังหวัดที่เกิด ใช้ 5 อย่างนี้นะคะ เราจะผูกลัคนาให้จะมีความแม่นยำกว่าราศี 100% ฉะนั้นเวลาที่ท่านดูดวงนะคะ ไม่แม่นเนี่ยต้องกลับไปดูว่าท่านดูแบบลัคนาหรือราศี ถ้าดูแบบราศีความแม่นยำมันมีแค่ดูได้แค่1เดือน หมายถึงว่าเกิดเดือนอะไรอะไรอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเราดูใช่เป็นภาพรวม
ใช่ก็คือเป็นภาพรวม
ถ้าอยากให้แม่นเกือบ 100% ต้องดูแบบลัคนาเท่านั้นนะคะ
ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับใครที่มีปัญหาทุกข์ใจเดือดร้อนใจไม่สบายใจไปหลายที่แล้วยังแก้ไม่ได้มาดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับติดต่อได้ที่ 0863366390 หรือ Line @opendao
ครับผมเรามาดูเปอร์เซ็นต์และเลขนำทางกันเลยดีกว่าว่าแต่ละลัคนาจะมีเปอร์เซ็นต์และเลขอย่างไรนะครับผม
ค่ะ
ลัคนาสถิตเมษนะครับ 80% ครับ
ค่ะ
เลขนำทางครับ 68241 ครับผม
80%
เยอะนะเนี่ยฮะ
ก็ถือว่าเยอะนะคะเดี๋ยวมาดูว่า
ครับผม
12 ลัคนาเนี่ย มันมีลัคนาไหนที่เยอะที่สุดนะคะ
ครับผมต่อมาครับพฤษภครับ 95% เลขนำทางครับ 47351 ครับผม
โอ้ค่ะ
ต่อมาฮะเมถุนครับ 80% เลขนำทาง 26341 ครับ
วิธีเคล็ดลับนะคะของวิเคราะห์ดวงดาวให้ดูเลขซ้ำๆนะคะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ บางคนเนี่ยอยู่ลัคนาที่แค่ 30% สามารถไปดูของลัคนาอื่นได้นะ แล้วก็ดูตัวเลขนำทางของเขาได้นะคะ
บางทีของเราเปอร์เซ็นต์น้อยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมกรกฎครับ 95% ครับ
อันนี้เยอะแล้วนะคะ
เยอะมากเลยนะฮะ
ค่ะ
14357 ครับผม
ค่ะ
ต่อมาครับสิงห์ 80% ด้วยกันนะครับเลขนำทางครับ 10348 ครับผมต่อมาครับกันครับผม
ค่ะ
98% ด้วยกันอันนี้เยอะมากเลยนะพี่หน่อย
กันมีเฮ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
ครับ
กันเนี่ยตั้งแต่ ดาวพฤหัสย้าย หลายลัคนาจะมีผลมากนะคะ แค่1เดือนเนี่ยก็มีผลได้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยมีหลายลัคนามากที่ดวงดีนะคะ
ฉะนั้นว่ากันมีโอกาสมาก
มีโอกาสมากๆเลยค่ะ
ครับผม เลขนำทางนะครับ 47568 ครับผมต่อมาครับตุลครับไม่ต้องน้อยหน้ากว่าใครเนาะอันนี้ตุลแค่
ค่ะ
40% ครับผม
ไม่ได้หัวเราะอะไรนะ คือตอนแรกก็ 98นะ
อันนี้มา 40 เลย
มันลงมาที่ 40 นะคะ จริงๆแล้วอาจารย์บอกว่าอยากจะให้เหลือสัก 30 ด้วยซ้ำนะคะ
40% นะครับเลขนำทางฮะ
ค่ะ
67015 ครับผม
ค่ะ
ก็ 40% ก็มีโอกาสถูกได้นะครับผม
ค่ะ
ต่อมาครับพิจิกนะฮะของผมเองก็ 70% นะฮะ
เล่นได้อยู่
เล่นได้อยู่นะฮะ
เล่นได้อยู่
เลขนำทางครับ 52413 ครับผม
ค่ะ
ต่อมาครับธนูครับ 60% ด้วยกัน เลขนำทางครับ 75806 ครับผม
ของพี่ก็ได้อยู่นะ 60% ก็
มังกร
อาจจะเล่นได้น้อยหน่อยไม่ต้องเยอะ
มัง ครับผมมังกรครับ
ค่ะ
ก็สูงเหมือนกันนะมังกร
ค่ะ
95% ครับ
ค่ะ
เลขนำทางครับ 28341 ครับผม
นี่มังกรเข้าดวงดีอยู่แล้วนะคะ
กุมฮะพอๆกับตุลเลยพี่หน่อย
ค่ะ อยากให้เหลือสัก30แต่เดี๋ยวมันน้อยไป
40% ครับผม เดี๋ยวจะน้อยใจไป
ค่ะ
เลขนำทางครับ 62908 ครับผม
ค่ะ
ต่อมาครับมีนครับ 95%
อันนี้เยอะนะคะ
เรียกได้ว่าทุกราศีแทบเยอะทั้งนั้นเลยเนาะมีบางราศีเท่านั้นที่น้อย
อืม ค่ะ
มีนครับ 95% ก็มีเลขนำทาง 13475 ครับ
อันนี้ก็ครบหมดแล้วนะคะ 12ลัคนาท่านใดนะคะที่ชอบตัวไหนให้ดูเลขที่ซ้ำนะคะเคล็ดลับของเราอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ท่านใดนะคะที่อยากจะมีโชคนะคะเสี่ยงโชคแล้วทำไมมันเฉียดไปเฉียดมาแล้วทำไมไม่ถูกฉะนั้นนะคะอย่าลืมอยากมีโชคต้องอย่าลืมทำบุญฉับพลันทันใดวิธีทำบุญฉับพลันทันใดนะคะคือสมมุติว่า
ครบเรียบร้อยนะครับ ครับ
เรามีเพื่อนโพสต์ร่วมบุญอะไรเอ๊ะวันนี้มีงานบวชเอ๊ะวันนี้มีงานไปทำสังฆทานหรือมีงานทำอะไรเงี้ยนะคะ
ขอร่วมบุญทำบุญเลย
ร่วมบุญไปตามกำลังศรัทธาเรามีเท่าไหร่เราทำเท่านั้นอันนี้เขาเรียกว่าทำบุญฉับพลันทันใดแล้วก็อย่าลืมหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลคือสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยนะคะ
ครับผม และถ้าสมมุติว่าถูกแล้วครับพี่หน่อยอย่าลืมแบ่งเงินเป็น4ส่วนครับ
ค่ะ แบ่งเงินเป็น4ส่วนนะคะ
ครับผม
1ส่วนที่1นะคะ ให้พ่อแม่ นะคะแล้วก็ส่วนที่2ให้ลูกหลานก็คือบริวารนะคะส่วนที่3นะคะทำบุญค่ะเราจะไปทำบุญที่ไหนก็ได้ขอให้จะเป็นที่วัดเป็นที่โรงพยาบาลสงฆ์หรือว่าเป็นที่ตามทุกอย่างที่เขามีให้ทำบุญเราสามารถใช้ส่วนที่3เนี่ยทำบุญได้นะคะส่วนที่4นะคะให้กับตัวเองโดยการที่
ครับ ก็คือเปย์ให้ตัวเอง
ซื้อนู่นซื้อนี่ให้ตัวเองให้ตัวเองอยากได้อะไรเดือนนี้มีโชคเราก็แบ่งซื้อให้ตัวเองอันนี้เขาเรียกว่าแบ่งเงินเป็น4ส่วนให้เท่าๆกันแล้วเราจะมีโชคมากกว่าเดิมนะคะ
ครับ ครับผม
พิธีจุดเทียนพิชัยมงคล มหาโภคทรัพย์ สวดมนต์คาถาเสริมบารมี เสริมสง่าราศี ปัดเคราะห์ต่อชะตา ในมหาฤกษ์มงคลประจำเดือน ส่งกำลังหนุนดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ รับจำนวนจำกัด สนใจติดต่อ Line @opendao หรือติดต่อที่เบอร์ 086 336 6390 เรามาดูนะคะ เลขสรุปของวิเคราะห์ดวงดาว 1 ตุลาคม 2564 รอบนี้นะคะ
ครับ
เราจะตัดเหมือนเดิมคือเหลือ 6 ตัว
อืม
6 ตัวที่ให้เราสามารถไปจับคู่ได้ จะจับ 2 หรือจับ 3 หรือแล้วแต่ใครจะจับแบบไหนก็ได้นะคะ พี่หน่อยขอไม่เรียงนะ
ครับ
เอาแบบว่าที่เลขซ้ำๆซ้ำๆที่เราอ่านกันมาเมื่อกี้เนี่ย ว่ามีเลขไหนบ้างลัคนาไหนบ้างที่มันเลขซ้ำนะคะ จดมาได้ทั้งหมด 6 ตัวนะคะ
อ่า
มีนะคะ 2 6 4 8 1 5
โอ้มีเลขที่ชอบด้วยครับนี่
ระวัง 9 เพราะอะไรรู้ไหมคะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน
อ๋ออย่าลืมกลับด้วย
อย่าลืมกลับด้วยนะคะ
ถ้าชอบก็ลืมอย่าลืมกลับ
เอาอีกรอบนึง 2 6 4 8 1 5 เลขสวยนะคะ รอบนี้ ท่านใดที่ชอบตัวไหนก็สามารถไปทะแยงตรงไหนก็ได้มุมไหนก็ได้นะคะแล้วแต่เราชอบค่ะ
264815 ครับผม ครับและท่านใดนะครับที่อยากจะมีโชคมากขึ้นหรือเสริมความสำเร็จของตัวเองนะครับอย่าลืมพิธีพิชัยมงคลนะครับ
ค่ะ พิธีต่างๆที่อาจารย์ได้เคยทำไว้นะคะ ทุกเดือนเนี่ยเราจะมีอยู่แล้วก็คือพิธีจุดเทียนพิชัยมงคลมหาโภคทรัพย์ จะเป็นขอเฉพาะเรื่องนะคะ ของเดือนตุลาคมนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 วันด้วยกันนะคะ
3 วัน ครับมีวันที่10ครับอันนี้สำหรับคนที่อยากจะเน้นโชคลาภชื่อเสียงและเมตตามหานิยม
ค่ะ เหมาะมากเพราะว่ารอบนี้วันที่ 1 ตุลาคม เราทำวันที่ 10 แล้วมันจะมีอีกรอบนึงวันแห่งความหวังคือวันที่ 16 ค่ะ
16นะครับก็คือทำล่วงหน้าไว้ก่อนเลยเลิกเวลานะครับ
ค่ะ
19:19 น.ครับ
ฤกษ์ดีด้วย แล้วมันตรงกับวิเคราะห์ดวงดาว
แน่นอนฮะ
อันนี้ฉะนั้นเนี่ยมาใช้ตัวนี้ได้ต่อได้อีกนะ
ครับพี่ชัยวันที่2ครับวันที่15ครับผม
ค่ะ
มีเกี่ยวกับกิจการการค้าทำธุรกิจให้รุ่งเรืองมั่งคั่ง
ค่ะอันนี้เหมาะกับเจ้าของกิจการทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นแม่ค้าออนไลน์ จะเป็นตลาดแผงอะไรก็ได้หมดเลย ขอให้เราเป็นคนที่เป็นเจ้าของเองนะคะ
ครับ
ไม่ใช่เป็นลูกจ้าง อันนี้ก็คือใช้พิธีของวันที่ 15 ได้ค่ะ
ครับเลิกเวลานะครับ 02:19 ครับผม
เช้าหน่อยนะ แต่ว่าอันนี้ดีสวดเงียบดีนะคะ
เช้านิดนึง ตื่นมาดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ครับวันที่อีกวันหนึ่งครับวันที่31ครับอันนี้เกี่ยวกับโชคลาภชื่อเสียงและเมตตามหานิยมเหมือนกันนะฮะเวลา
ค่ะ
10:16 น.ครับ
ทุกเดือนนะคะ จะเป็นเดือนกันยาหรือว่าเดือนตุลาคม เราจะมีก็คือจันทร์เพ็ญแล้วก็จันทร์ดับ
ครับ
จันทร์ดับก็คือวันอมาวสีจะใช้ในการปลุกเสกวัตถุมงคล
อือฮึ
อันนี้นะคะ เฉพาะเลยสำหรับคนที่อยากมีวัตถุมงคลที่ต้องการมาปลุกเสกให้มันมีความเข้มขลังมากขึ้นนะคะ จันทร์เพ็ญหรือว่าจันทร์ดับรอบนี้นะคะ จันทร์ดับอยู่ที่วันที่ 6 ตุลาคมนะคะ เวลาทำพิธี 19:59 นาทีนะคะ แล้ววันจันทร์เพ็ญคือปุรณมีนะคะ ฤกษ์พิธีจุดเทียนนะคะ อยู่ที่วันที่ 20 ตุลาคมเวลา 22:37 นาที อย่าลืมทำตามพิธีนะคะ ถ้าบอกว่าเวลาไหนต้องจุดเวลานั้นนะไม่ใช่ว่าเราบอกว่า
ครับ
2 ทุ่มแล้วไปจุดทุ่มครึ่งนะคะ
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยให้ตรงเวลาเพราะว่าที่อาจารย์ดูไว้แล้วเนี่ยคือมันคือความเข้มเวลานั้น
ครับเป็นต้นไปเริ่มได้เลยครับผม
นะคะ ใช่ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมรายการของเรานะคะท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปกดติดตามในช่องนะคะสามารถเข้าไปกดได้ให้เปลี่ยนคำว่าติดตามให้เป็นติดตามแล้วแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสแล้วก็คลิปดีๆใหม่ๆของเราด้วยค่ะ
ครับและนอกจากนี้นะครับจะมีเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดมกับเพจเปิดดาวรู้ทันดวงอย่าลืมมากดติดตามด้วยครับหรือถ้าอยากรู้จักอาจารย์กฤษณะให้มากขึ้นนะครับจะมี www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดม .net ภายในเว็บจะมีโหราศาสตร์มนต์พิธีมนต์คาถาความรู้บทสวดแล้วก็โครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะครับ
ค่ะแล้วก็อีกช่องหนึ่งค่ะเป็นช่องสถาบันพลังพุทธานุภาพนะคะเข้าไปกดด้วยนะคะตอนนี้มียอดอยู่ประมาณ800กว่าอยากได้ 1,000 เพราะเราจะได้ไลค์นะ
200 คน
ขออีกสัก200นะคะ
ครับผม
แล้วก็ท่านที่อยากจะทราบว่าเอ๊ะสถาบันเรามีอะไรบ้างแล้วก็ของอาจารย์เนี่ยมีอะไรบ้างตอนนี้อาจารย์ไปบวชแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะจะมีกิจกรรมอะไรสามารถนะคะกดที่ลิงก์นะคะมันจะมีลิงก์อ่ะใต้คลิปเป็นลิงก์ของ Open Chat นะคะสามารถเข้าไปกดเพื่อที่จะเข้าไปร่วมกลุ่มพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ